Hello everyone, my name is Captain. I'm studying at Satit Silpakorn. Today, I'm proud to present my home. บ้านผมไม่มีน้ำตก แต่นี่ ก็น้ำตกนะ น้ำตกที่นี่เหมาะกับสายบุญ เพราะที่นี่คือวัดไผ่ล้อม สันนิษฐานกันว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการเกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นมอญที่อยู่ในบริเวณนั้นขึ้นมาสร้าง ต่อมามีไผ่ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก มีความร่มรื่น ชาวบ้านจึงเห็นว่าเหมาะแก่การตั้งเป็นสำนักสงฆ์ มีพระภิกษุสงฆ์ เข้ามาจำพรรษาอย่างต่อเนื่อง สถานที่นี้จึงกลายเป็นที่มาของชื่อวัดไผ่ล้อมมาจนถึงปัจจุบันครับ บ้านผมไม่มีภูเขา แต่มีเจดีย์ที่สูงเท่าภูเขา และสูงที่สุดในเอเชีย องค์พระปฐมเจดีย์ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 1,600 ปีก่อน ดินแดนแห่งนี้ถูกเรียกว่า เมืองทวาราวดี ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 4 ได้โปรดให้สร้างเจดีย์ใหม่ครอบหลังเดิม และสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 5 รวมเวลาในการก่อสร้าง 17 ปีเลยนะครับ ปัจจุบันองค์พระปฐมเจดีย์มีความสูงจากฐานถึงยอด 120.5 เมตร เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ด้านหลังผมเนี่ยครับ เป็นพระพุทธรูปยืน ปางประธานอภัย เป็นศูนย์รวมจิตใจของเราชาวนครปฐมนะครับ เรามาเดินเที่ยวกันดูไหมครับ ตามผมมาได้เลย น้องกัปตันกำลังจะพาไปหาสถานที่ที่ไม่มีคนรู้จักกันนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง ด้านในนี้จะเป็นที่บรรจุของ
พระบรมราชสรีรังคารนะครับ
รัชกาลที่ 6 และด้านในคือเคล็ดลับความรวยของบ้านผมนะครับเชิญเลยครับ หลังจากที่เราอิ่มบุญกันแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็มาหาอะไรที่อิ่มท้องกันนะครับ ตามผมมาเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ตลาดโต้รุ่งที่อยู่ในองค์พระของกินเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ร้านแรกที่ผมอยากจะแนะนำเจ๊เจงลูกชิ้นปลา หอยทอดนายผอม กรอบนอกนุ่มใน อย่าพลาดกันนะครับทุกคนระฆังทองน้ำปลาหวานแซ่บอร่อยอย่าบอกใคร แต่คิวยาวมากๆเลยนะครับทุกคน ทอดมันกุ้งร้านชอ อร่อยสุดๆ คนลุมกัน อยากจะแจกฟรี เด่นไทยไอศครีม นมสดปั่นนัวสุดๆ ไปแล้วครับ ที่สุดท้ายที่ผมมีความภูมิใจมากที่สุดในการนำเสนอ คือ มหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่มหาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งศิลปะแห่งแรกของประเทศไทย ที่นี่เป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยโต และที่สำคัญเป็นโรงเรียนของผมด้วยครับ ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆเที่ยวในมุมมองของผมนะครับ มีสวนไว้เดินเล่น มีสะพานข้ามคลองด้วยนะครับ ไปเลี้ยงปลากันนะครับทุกคน แต่นี่มันตัวอะไรนะ อ๋อ ตุ๊ดตู เลิกเรียน ผมก็มาหาของกินได้ที่ตลาดอินดี้นะครับ ได้มาแล้วครับ สดชื่น เติมน้ำตาลครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบ้านของฉัน Thank you everyone for watching. Goodbye.